ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนที่อยู่ทุกๆประเทศที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในช่องคอมมี่ลูกชาวนาเนาะพี่น้องพบพ้อกับแม่คอมคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยผ่านมามื้อหนึ่งวานนี้ก็บ่ได้ลงคลิปเนาะ <coughs> บ่ค่อยสบายพี่น้องเป็นหวัดเป็นไอเสียงแหบแห้งอะสบายดีลูกยังอะนะ
สติ๊กเกอร์
อ่ะสบายดีป่ะลูกเอ้ย
ไปป่าลุง
โอ้ยได้สติกเกอร์มาอ่านถือว่าพบพ้อกันในคลิปนี้ก็อ่าแม่คอมกับพ่อคอมก็อ่าได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ทางเอื้อยตุกตาอยู่ทางประเทศ ยู เอส เอ เนาะพี่น้องเพิ่นฝากเงินมาสมทบทุนก่อสร้างขัวข้ามห้วยปลาแดกเนาะเป็นจำนวนเงินอยู่ สามพัน บาทพี่น้อง ที่แรกเอื้อยเพิ่นว่าฝากมาอันสมทบทุนอันสร้างขัวนั้นร้อย ร้อยดอลลาร์เนาะ สามพันสองร้อย แต่ว่าเราก็ไปรับเงินมาแล้วพอดีมาขามมาสองสามมื้อพอพอคอมผัดลงท้องเนาะบ่มีอันบ่ทันได้มีเวลาไปมอบเงินให้เพิ่นก็เลยแชตหาเอื้อยมื้อหลังๆมานี่ว่าเงินเราบ่ทันได้ไปมอบเด้อเอื้อยว่าพอคอมบ่สบายเจ็บท้องกินอาหารทะเลแล้วยายเขียวมาเลี้ยงรถอัน แพ้ท้องเนาะลงท้องก็เลยบ่ทันได้ไปมอบให้ว่าเพิ่นเอื้อยเพิ่นเลยว่าอันบ่เป็นหยังเพิ่นว่าช้าไวก็บ่เป็นหยังอิงตามความสะดวกเพิ่นว่าอันเงินตัวที่เอื้อยเพิ่นฝากมานั่น <coughs> ปลายมันน่ะมอบให้น้องเลยเด้อเพิ่นว่าเอาแต่ต้นมันไปให้สมทบทุนก่อสร้างเพิ่นก็ขอขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยเด้อขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้มีอายุมั่นขวัญยืนให้เจริญรุ่งเรืองบุญค้ำนำสู่เด้ออยู่เย็นเป็นสุขสนุกสบายเฮ็ดหยังก็ทำหยังก็ให้ขึ้นให้เกินให้ให้
ที่มืออื่นแต่
เจริญรุ่งเรืองไปเมื่อหน้า
ที่มืออื่น
โดยโดยลูกไปติดใส่ๆล่ะ
เป็น
ถือว่าแม่คอมเองก็สิมอบให้ทางพ่อคอมเนาะพี่น้องไปมอบเงินให้ทางนายบ้านแล้วก็แนวโฮมเพิ่นเพราะว่าช่วงนี้ครัวข้ามห้วยปลาแดกก็ได้หยุดการสร้างไประยะหนึ่งแหละพี่น้องเพราะว่าขาดทั้งทุนเนาะเพราะว่าจ้างเขาเจ้าถมครัวหัวครัวหั้นแหน่แล้วก็เงินที่ระดมจากชาวบ้านก็เฮือนหนึ่งสามพัน สามพันแปดร้อยเนาะก็ถือว่าเบิดงบแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าครัวยังบ่ทันสำเร็จเทื่อตอนนี้ก็ยังเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็ขาดเงินซื้ออุปกรณ์มาใส่ครัวแหน่ก็เลยโจะการสร้างพี่น้องเพราะว่าเบิดเงินเบิดทุนเบิดฮ้อนนะเป็นจั่งใดก็ไปติดตามรับชมกันต่อเนาะพี่น้องครัวฮอดขั้นใดเดี๋ยวพ่อคอมพาไปอัปเดตแล้วก็มอบเงินให้ทางอาณานายบ้านกับแนวโฮมเพิ่นเลยเนาะติดตามรับชมกันเลยพี่น้อง
เอาแผ่นห้าแผ่นหนึ่งก็แห้งนี่เนาะเฮ้ย ได้
เอาสบายดีพี่น้องเอ่อมื้อนี้ถือว่าได้มารับของฝากนะครับ ปัจจัยจากพี่น้องที่ได้มาร่วมบริจาคก่อสร้างครัว ที่ยังบ่ทันสำเร็จเลยพี่น้องเอ้ยปัจจุบันก็ได้เนาะยังแผ่นพื้นมันก็ยังและก็ยังขาไก่จับมันนี่ก็ยังบ่ทันมี
อืม
ก็ยังสิได้ซอกหลายอย่างอยู่เออคือว่า
ยังบ่ทันพ่อซะนะ
ยังยังบ่ทันพอหลายอย่างอยู่เป็นเครื่องจับมันก็ได้ จับน็อตอันนี้ก็ยังยังบ่ทันได้ยังบ่ทันมีกะว่าสิยังประมาณอยู่ประมาณอยู่สามหมื่น สี่หมื่นพุ่นละพี่น้องเอ้ย
ยังหลายอยู่
เออ แต่ว่ามามื้อนี้ก็ดีอกดีใจที่ทางพี่น้องทาง ยู เอส เอ หรือทางนางตุกตาแม่นบ่
แม่น
เออตุกตาจาก
ตา
ยู เอส เอ ได้มาร่วมบริจาคมีจำนวนเงินอยู่
สามพันบาท
สามพัน บาทเออถือว่าอนุกรรมการของพวกเฮาก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อกาสาธุให้ทางพวกนางจงมีสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้มีขอให้มีแต่เงินคำแก้วให้ไหลมาลุหลังเด้อให้ได้มาสร้างสะพานสร้างครัวทางเป็นสะพานทองเที่ยวทองขอให้สุขสุขแห่งห้องมโนเจ้าปรารถนาเด้อทางอัน
สา ธุสาธุ
สาธุ
สองสาวแม่แม่
แม่ตุ๊กตาแม่ตุ๊กตา
ตุกตาบ่ หรือกะโต
ท่านนางตุ๊กตา
ทางนางตุกตา
ตาแม่ตุ๊กตา
กันยังบ่ฮู้ว่าอายุเพิ่นจักหน่อยจักหลายส่ำใดเนาะ
เป็น เฮาก็บ่ฮู้อายุคือกัน
<laughs> อ่าก็ขอบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อขอให้มีความสุขความเจริญขอให้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยให้ได้สร้างสร้างสาพัฒนาของบ้านพ่อคมนี่ก็ให้มีความเจริญรุ่งเรืองนำกันเด้อ
สาธุ
ญาติพี่น้องเฮาอยู่ทางสหรัฐอเมริกาก็ดีหรือว่าประเทศอื่นๆนานาชาติที่ได้ร่วมบริจาคนำกัน
ความเจ็บจะได้ความไข้ชุมีมัน
ขอให้มี <laughs> มีความสุขภาพเข้มแข็งปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ความสมคงมาตรปรารถนาของท่านเด้อ
อ่า
สาธุ บัดนี้ก็สิให้ทางอำนาจการปกครองเพิ่นแนะนำเนาะบ่อนบ่อนใดที่ว่ายังบ่พอเนาะนี่
เออ
โอ้แม่น
มื้อนี้ก็สิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเลย
โดย
เดี๋ยวทางพ่อบ้านเพิ่น
ยังขาไก่จะขาไหลเพิ่นพัง
คือว่า มันอันอันอันนี้จำนวนอันนี้มันนั่นมันบ่มี
บ่มี
ถือว่าได้เก็บมาก็ได้แต่อันนี้แหละแต่มันมันบ่เฮ็ดมันบ่ได้แล้วของมือนี่
บ่มีเลยว่าสิตัดเหล็กแต่งเอานะ
ก็สิได้
เอ่อ
จ้างแต่งเอา
ซื้อ ซื้อซื้อเหล็กจ้างแต่งเอากันไปให้เขาแต่งให้ก็ถามเบิ่งเขามื้อนั้นก็ต้นหนึ่งสองสามพันเนี่ยโอ้ว่ะ
โอ้
ขาแล้วตัวนี้นั่นถือว่าเปิดได้นะ
เปิดได้
เออมันยึดได้เด้
วันนี้ยึดได้เด้
ยึดความย่อยได้
ส่วนครัว
วันนี้ตัวหนึ่งสองสามพันแล้วมาไล่ใส่เบิ่งอยู่ในนี่มันมียังที่ว่ามันมีสิบเจ็ดโตอันสิบสี่โต
สี่โต
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีสิบสี่โต
สิบสี่
เออสิบสี่โตมันก็ตกอยู่สองหมื่นปลาย
สองหมื่นปลาย
หนึ่งหมื่นปลาย
สามสองหมื่นปลายสามหมื่นนั่นเรื่อง ตัวที่สอง แล้วคือไม้จ่ายอันนี้ ไม้จ่าย
จ่ายตัวนี้ก็ยังบ่ทันมี
เออจ่ายที่เตะมีแต่มันบ่พอ
แต่บ่มี
ยัง หนึ่งสองสาม ยังสามโตแต่สิได้ จะได้ซื้อเหล็กมาแต่งเอาอีก เนาะ
โดย
จะได้ซื้อเหล็กมาแต่งใส่เพราะว่าเป็นการค้ำค้ำแต่จะได้จอง จองซ้ายจองมันคืออยู่ทางพื้น เพื่อให้ความเที่ยงของครัว คันถ้าว่าบ่มีเหล็กอันนั้นจองครัวเฮาจะอาจจะอาจจะบ่เที่ยง
ยึดบ่ได้บ่บ่มีตัวยึดเด้
ดังนั้นจึงว่า มันบ่มีตัวยึดตัวจองยึด ยึดทั้งหลุมเพื่อความเที่ยง ดังนั้นจึงว่ามาฮอดปัจจุบันนี้ก็ยังบ่ทันได้สำเร็จพี่น้องเอ้ย เออ
ยอดทุนบ่มี
ก็ย้อนว่าขาดทุน
เนาะทุนบ่มีเนาะ
เพราะว่าเก็บนำประชาชนเทื่อละเล็กละน้อยเพื่อสิได้ ก็บ่ได้ธรรมดาเนาะเพราะว่าทุนประชาชนก็หนักแน่ คันอิงเรียกร้องใส่รัฐบาลเพิ่นก็ยัง บ่มี เพิ่นก็ว่า บ่มีแล้วก็เฮาก็บ่สามารถ สิว่าได้ เพราะว่าเพื่อ ก็บ่ตีเพิ่นเพิ่นลูกหลายคนเนาะจักสิแบ่งให้ผู้ใด ไปเบิ่งบ่อนอื่นๆก็ความยุ่งยากการไปการมาน้ำห้วยน้ำหองก็ยังมีหลายหลายบ่อนที่ยังไปมากันยังยุ่งยากอันนี้ยังดีใจแต่ว่าทางเมืองเพิ่นเอาได้เอา ประกอบส่วนให้เป็นเหล็ก ม้างจากครัวเก่าจากทางเลาะแคมคลองนั่น แต่มาให้ ก็ยังว่าเพิ่นช่วยสำนี้ก็ว่าหลายเติบแล้ว
จังได้ซ้ำนี้
จังจังได้พอหุบห่างสำนี้ แต่สิมาเอาทุนประชาชนนั่นแหละเป็นผู้ สร้างเอาเอง ก็สิเว้าแล้วบ่ได้ฮ้อนถึงรัฐบาล เออสั่งประชาชนเฮ็ดได้ แต่ก็ขอเพื่อแผ่ทั้งญาติพี่น้องบ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลบ่ว่าอยู่ภายในหรือต่างประเทศ ก็มีร่วมศรัทธาบริจาคที่เป็นชื่อออกในกระดานหัด พี่น้องบ้านเฮาก็มีหลายคนหลายคนจังได้มาซำนี้เด้อพี่น้อง <laughs> กันสั้นกันยังสิบ่บ่ได้ได้ง่ายเด้นี่ยังสิบืนไปอีกเพื่อ เล็กตัวนั้นตัวนี้อีก ก็ยังสิบ่ได้สำเร็จสำเร็จง่าย
ตั้งแต่ปีปีนี้กะว่าสิบืนสิบืนทุนได้ได้เที่ยวยอดอยู่ปีนี้กะว่า
ก็คิดว่า อยากให้ได้ไต่คาดใส่ว่า ในสงกรานต์
สงกรานต์เนาะ
เออสงกรานต์ปีใหม่ลาว คิดว่าจะเกียมใส่ในระยะช่วงนั้น
โดย
เพราะว่าเฮาซอกนั่นก็สิได้ แผ่น้ำประชนอีกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> สิได้แผ่น้ำประชนอีกพอได้เปิดพอได้เปิดเส้นทาง ให้พี่น้องได้ไต่ไปไต่มาระหว่างบ้านต่อบ้าน บ่บ่ว่าเที่ยวแต่ได้สองบ้านนะพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วคันทาวัด ทางดีไปมาได้สะดวก หลายๆบ้านก็ได้มาเที่ยวนี่เบิดการไปการมาหาสู่ซึ่งกันและกันการค้าการขายโอ้รถก็ว่าหลายเติบเลยได้ แต่ขนาดว่าเขามาเห็นช่วงหนึ่งเขาไปได้มาง่ายกับทางเส้นนี้ก็ บ่ได้ธรรมดาแหละ ว่าพื้นพาหนะการใช้การไปการมาก็ได้การค้าการขาย แต่ว่าคาดใส่ว่าเตรียมใส่ในสงกรานต์เนี่ย
สงกรานต์
แล้วก่อนสงกรานต์
โดย
แนวคิด
แนวคิดได้ว่าคันถามว่าถ้าว่ามีมีพอได้ดึงเด้แต่เสียได้ๆกะช่วงระยะนั้นน่ะยังแต่แผ่นพื้นแผ่นเหล็กแล้วก็ยังเหล็กจองยึดมันก็ยังบ่หลายโตเนาะ
แผ่นแผ่นแผ่นพื้นนี่ก็บ่พอบ่จังได๋
แผ่นพื้นนี่คันถ้าว่าสิเก็บใส่ตัวเก่านี่ก็พอพอปานนั้นแหละเพราะว่ามันมีการหักเพพังหลายเด้
อืม
มันมีการหักหลายแต่ก็สิเสริมเอาซุมนี้แล้วไปซะก่อนเพราะว่าคันสิ
ตรงนี้แล้วพอได้ไต่ก่อนนะ
คันสิซื้อใหม่นี่คันยาวซ้ำตัวนี้แล้วตกอยู่สิบกว่าล้านพอดีเลย
โอ้แผ่นแผ่น
คันยาวซ้ำตัวนี้
อืม
โตนเนาะ
แม่นแม่นแม่นตัวมันนาเด้
เออคัน มันมัน น้าน้าลิ้นนี่นี่นี่สิบกว่าล้านคันซ้ำนี่ประมาณว่าหากบ่รุดแล้วเจ็ดแปดล้านนะก็ไปถามถามแต่อยู่บริษัทอันงานเล็กมีหมดฉันยาวเพิ่นมีหมดให้หมดตามราคามันแต่ซ้ำนี่ก็มีแล้วเจ็ดแปดล้านแล้วนะก็
หนา
เพื่อสิได้พอแห้งฮะ
เพื่อสิได้
บืน
แต่สิให้เต็มให้เต็มแผ่นนี่หมดหน้าครัวนี่ก็สิบ่เต็มเพราะสิได้ปูเอาแต่ข้างนี้ทางกลางมันสิจงว่างเลยเป็นว่าง
ป่องเนาะ
เป็นปองคือ
สิบ่ได้เต็มเป็นปองคือเก่า
ป่อง ป่องคือเก่า
เพราะว่าอิงไตใส่พระอันห้องมันก็อยู่ไกลพื้นไกลไผแล้วก็อยู่ไกลการเชื่อมการจอดมันสิได้ขอดเอาใส่นี้
ได้ซื้อซื้อน็อตเนาะ
ขอดใส่เหล็ก แม่นบ่มันสิได้เอาเหล็กอัน
บ่
เล็กยวงเลยเป็นเล็กยวงจับลง
เหล็ก ยิบเหล็กนั่นลงมากอดลงใส่นี่
เด็กงอ
อืมเออเล็กงอนะ
เออ
อืม
เหล็กงอนกอดลงใส่นี้คันว่าเฮาอยู่ใกล้ไผยังว่าเฮาจอดใส่แต่จอดใส่แท้ก็สิบ่เฮิงดอก
งอตรงนี้
ก็
เพราะการจอดไฟบางเทื่อการดิ่งการตีงของของครัวมันก็สิได้แตก
ก็สิบ่ถอดน็อตดอกเนาะ
เออบ่ทอบ่ทอโต๊ะจับใส่นี่ดอก
เออ ครับนะพอมันมันนิ่งจริงได้เด้ครัว
อืม
อืม
มันเด้งตีงได้
โดย
ดังนั้นจึงว่าพวกเฮาก็ดีบกดีใจหลายๆที่ยังมีพี่น้องได้มาร่วมศรัทธาบริจาคนำกันนี่ก็จนหาอันใดเปรียบบ่ได้พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเออก็คิดว่ามันบ่หมดแล้วว่ะบ่มีทางเข้าทางออกแล้วว่ะทางใดก็บ่เห็นมาแล้วว่ะครัวเฮาสิบ่แล้วแล้วว่ะคิดใจประชาชนก็หนักหนาแล้วเพื่อนหนึ่ง สามพัน สามพันแปดร้อย
แปด
อันใดก็อยากได้พี่น้องเลยทั้งครัวทั้งทางเฮ็ดไปพร้อมกัน
สามพันแปดร้อยตัวเพื่อนหนึ่งแต่ดินมาถมหัวครัวเนี่ยมันก็ตกอยู่ทางเบื้องนี้น้อยเดียวหนึ่งตกอยู่ตอนได้สามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นเจ็ดบ่
เท่าใด
ว้า
แต่ทอแต่ทอตัวนี้
เตอข้างนี่บ่
แต่ทอนี่นะแต่ขาหันมานี่
อ่า
ตกอยู่สี่หมื่นเจ็ดนี่แหละ มันก็หนักประชาชนแด่หน่อยหนึ่ง <laughs> เพราะว่าเฮามันบ่มีทุน ยังใส่ทุนก็บ่มี
เออนักแน่น
<coughs> มีแต่ระดมนำพ่อแม่ประชาชน นี่ก็ยังดีใจพ่อแม่ประชาชนก็ได้เอาใจใส่ช่วย เอาก็หาไปนำหาขุดกบขุดเขียดขายไปนำพอได้ ค่าครัวค่าทางเขา หาขายผักขายหญ้าได้สำใดก็ขายไปนำ